ต่างๆนะคะ อาการต่างๆนะคะ ตัวอารมณ์ต่างๆนะคะ อย่างคำถามแรกเลยนะคะอาจารย์คือ อาการของจิตเนี่ยที่ชอบคิดปรามาสพระเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ แล้ว ทำไมมันถึงเกิดขึ้นนะคะ อ่ะช่วยให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย
อาการปรามาสพระใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
มันเกิดขึ้นเพราะว่า มันเป็นความคิดที่ เขาเรียกว่าอะไร ความคิดที่ไม่ดี คือ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าตัวมารของเรานั่นแหละตัวมารเรามันมา ตัวมารของเรามันขึ้นมาขัดขวาง เวลาเราจะไปทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศล หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความดีอ่ะเป็นความดีเป็นบุญเป็นกุศล มารตัวนี้ก็จะขึ้นมา แต่อันนี้มันจะขึ้นมาตอนเราไปกราบพระใช่ไหมเราไปไหว้พระ
ใช่ค่ะ เวลาเหมือนกับว่าเราไป กราบพระไปไหว้พระบางทีอยู่ใกล้ๆครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยอยู่ดีจิตมันก็คิดขึ้นมาไม่ดีคิดแบบปรามาสท่านอย่างเงี้ยทั้งที่แบบเราไม่ได้เราอะตัวเราเองอะก็ไม่ได้เป็นคนคิดแต่มันเหมือนว่าตัวจิตตัวหนึ่งอะมันคิดขึ้นมาเราก็พยายามแบบว่าเอ้ยทำไมเราต้องคิดแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันก็แปลกอะค่ะ
อ่า อันนั้นน่ะแหละคือมารชั้นดีเลย
อืม
มารที่ไม่ให้เราเนี่ยไปเจอ ครูบาอาจารย์ มารที่คอยขัดขัดขวางเราบางทีเราไปเจอครูบาอาจารย์ที่ดี ที่เขาที่ท่านสามารถที่จะ สอนเราได้เงี้ยตัวเนี้ยมันขัดขวางไง พอมันเกิดขึ้นมันทำให้เราไม่อยากไปเจอท่านใช่ไหม
อืม
มันรบกวน พอเวลาไปเจอเนี่ย ความคิดมันก็ขึ้นมา ไปว่าท่านมั่ง ไป อะไรท่านมั่งสารพัด คราวนี้เราจะทำยังไงกับอาการนี้ อ่า เราจะทำไงกับอาการนี้เนี่ยจริงๆอาการเนี้ยมันก็เกิดขึ้น เกิดขึ้นเยอะเยอะแยะสำหรับ นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ที่เจอเจอมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นกันเยอะ ก็ให้ใช้สติตั้งสติให้มั่น อ่าครูบาอาจารย์สอนมาว่าตั้งสติให้มั่น แล้วก็แค่ แค่รู้ว่ามันเกิดขึ้น อ่าแค่รู้ว่ามันเกิดขึ้น แล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปแค่นั้นเอง แล้วเราอย่าไปพยายามไปบังคับมันให้มันหยุด บางทีมันเกิดอารมณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ย เราจะไม่ชอบเราจะไม่ชอบ อาการของมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราจะอยากให้มันหยุด
ใช่แต่แบบมันเหมือนแบบพอเรายิ่งอยากมันก็ยิ่งคิดอ่ะ มันเหมือนมันมันมันมีแบบมันมีตัวตัวเราแล้วก็ตัวจิตอีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยมันชอบมันเถียงกันมันขัดแย้งกันนะคะ
ก็มันจะเป็นอย่างนี้นั่นแหละ บางทีเนี่ยเราอยากจะหยุดมัน มันยิ่งไปเพิ่ม ไปเพิ่มพลังให้มันเอง อ่าไปเพิ่มให้มันมันก็ไม่หยุด เราก็เลยต้องใช้สติตัวรู้แค่รู้มันเฉยๆรู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไป ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย แค่นั้นเองง่ายๆเลยแต่จะทำยากนิดนึง
อืม อืม
จะทำยากนิดนึง
เราก็คอยหมั่นดูมันใช่ไหมคะอาจารย์ก็คือว่าพอมันรู้ว่ามันปรามาสก็ ปล่อยมันไปก็แค่รู้มันเฉยๆแต่เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
คือวิธีการเนี่ยแต่ละสำนักแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันอีกนะ
อืม
บางที่ก็จะเป็นแบบอื่น แต่แบบนี้คือการที่จะหยุดมัน แบบที่เราใช้แบบที่ ที่ที่เราใช้เองเนี่ย ถ้าใช้วิธีนี้มันจะหยุดได้ แต่ถ้าเป็นที่อื่นเขาอาจจะสอนไม่เหมือนกันนะ อ่าแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคเทคนิคมันนั่นแหละ ก็คืออย่าไป อย่าไปร่วมกับมันให้เราตั้งสติ แล้วก็รู้ว่าอารมณ์นี้เกิดขึ้น แล้วเดี๋ยวอารมณ์นี้ก็ดับไป อย่าไปบังคับให้มันหยุด อย่าไปไม่ชอบมัน อย่าไปต่อต้านมัน อ่า
โอเคค่ะคำถามที่หนึ่งนะคะ
อ่าก็ประมาณนี้แหละ
อ่าฮะประมาณนี้ไปก่อนค่ะ